บ้าก็ให้มวยเซียนตึงแชมป์2บาร์ช่องจริงมวย24และกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับศึกมวยไทยพันธมิตรในวันจันทร์ที่8ธันวาคม2568บ้าเขาให้3หมัดกันไปเลยนะฮะไปกันหมัดที่1พิกัด107ปอนด์แซมสั้นสิงห์บัลลังก์ทองหรือแซมสั้นสิทธิ์จากกุ้งฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะน็อกเจ้าเสือใหญ่สิทธิ์สาธิตในยกที่4ไปด้วยนะฮะเจอเพชรนครเกียรติธงยศหรือเพชรภูไทยผู้ใหญ่ไก่เลนูฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรแดงวันของโอม WKO นะฮะส่วนตัวเซียนชอบนะฮะแซมสั้นมวยซ้ายฝีมือทักษะครบเครื่องคุกวงในไล่แขนศอกแรงเด้งตีบูดุดันกว่านะฮะหมัดที่3พิกัด114ปอนด์พลัมสอสมหมายหรือพลัม TN ไดมอนด์โฮมมวยเข่าฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนให้กับก้าศึกสอสมาคมไปด้วยนะฮะเจอฉัตรเพชรเกียรติธงยศหรือฉัตรเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่ไก่เรนูฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดแพ้น้องให้กับเฮาดงเกียรติบ้านหลาในยกที่4ไปดูนะฮะส่วนตัวเซียนชอบพลัมมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งหมัดฮุกต่อยท้องคว่ำคอปั้มตีเก่าเกมกว่านะฮะหมัดที่7พิกัด 41.5 กิโลกรัมฉลามเงินซิวส์มวยไทยหนุ่มนครนายกฝั่งแดงเจอเพชรหมื่นล้านสิทธิ์อเทวาหรือเพชรหมื่นล้านใต้เพชรบุรีฝั่งน้ำเงินลีลาสไตล์ออกอาวุธฟอร์มสดมาดีด้วยกันทั้งคู่นะมุมส่วนตัวเซียนชอบเพชรหมื่นล้านมวยบ้าบูเข่ากระชับในฮุกซ้ายขวาคอศอกสวนปลายแข็งแกร่งรุนแรงกว่านะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษไปที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ